มาแล้วสเปคของ OPPO Find X สาม โผล่บน Benchmark มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ พ่วงด้วย RAM แปด กิก น่าสนใจจริงๆเลยครับรุ่นนี้ Moto เปิดตัว moto G สามสิบ moto G สิบ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สี่ ตัวชัดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำทุกวันในช่วงเย็น ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ
The Oppo Find series.
พูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้เรามาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเรือธงจากฝั่ง Oppo ที่จะเปิดตัวในอนาคตอันใกล้นี้กับมือถือที่เปิดตัวแล้วของฝั่ง Motorola แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารช่วยเรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึง OPPO Find X สาม กันบ้างว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมนี้แหละล่าสุดนะครับมีการค้นพบผลการทดสอบบน Benchmark หลุดออกมาเผยข้อมูลสเปคสำคัญของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ พ่วงด้วย RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก ข่าวลือก่อนหน้านี้ระบุว่าอาจจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนในซีรีส์พร้อมกันหลายๆรุ่นไม่ว่าจะเป็น Find X ตามมาด้วยรุ่น Lite รุ่นนี้แล้วก็รุ่น Pro นะครับซึ่งเป็นรุ่นท็อปนั่นเองแล้วก็มีภาพหลุดแล้วก็ข้อมูลชุดกล้องออกมาเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวซึ่งจะมี codename ของรุ่นธรรมดาหลุดออกมาด้วยบน AnTuTu นะครับในชื่อของ เอ ไอ ดี เอ หกสี่ ครับรายละเอียดเปิดเผยว่าตัว OPPO Find X สาม ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เป็นโทรศัพท์มือถือกลุ่มแรกๆในตลาดที่ได้ใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่ของ Qualcomm แต่จะไม่ใช่ Snapdragon แปดแปดแปด เหมือนที่ข่าวลือก่อนหน้านี้พูดเอาไว้นะครับ RAM ROM จัดมาเต็มครับ RAM แปด ROM สองห้าหก ก็ถือว่าเยอะอยู่ หน้าจอแสดงผลของตัว OPPO Find X สาม จะมาพร้อมกับความคมชัดระดับ Full เอช ดี Plus ที่มีระบบเซ็นเซอร์ภาพนะครับ ในเรื่องของกล้องเนี่ยให้มา สิบสองจุดหก ล้านพิกเซลสำหรับกล้องเซลฟี่ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ทำงานอยู่บนระบบ Color โอ เอส สิบเอ็ดจุดสอง บนพื้นฐาน Android สิบเอ็ด และคิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยคงจะมีข้อมูลที่น่าสนใจหลุดออกมาเพิ่มเติมอย่างแน่นอน และยิ่งถ้าใกล้วันเปิดตัวแล้วด้วยเนี่ยคงมีแน่นอนนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลใดเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟน Oppo มาต่อกันที่ข่าวที่สองครับ หลังจากที่มีข้อมูลโทรศัพท์มือถือ Moto ออกมาไม่กี่วันก่อนเท่านั้น ล่าสุดก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตัว moto G สามสิบ และ จี สิบ ว่าที่โทรศัพท์มือถือรุ่นเริ่มต้นและรุ่นกลางนะครับ มาพร้อมสเปคและรายละเอียดต่างๆหลุดออกมาเหมือนกันเป๊ะกับข่าวที่หลุดมาก่อนหน้านี้เลย เริ่มต้นด้วยรุ่นพี่อย่าง moto G สามสิบ กันก่อนนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอติ่งที่เรียกว่า Matte Vision มาพร้อมหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus พร้อมค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แต่ในส่วนของ moto G สิบ นั้นจะมีค่า refresh rate แค่ หกสิบ เฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับ ด้านของหน่วยประมวลผลเจ้าตัว moto G สามสิบ ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon หกหกสอง ส่วน moto G สิบ รุ่นน้องมาพร้อมกับ Snapdragon สี่หกศูนย์ ครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพการทำงานใกล้เคียงกันอยู่พอสมควร ส่วนกล้องหลังของ moto G สามสิบ และ moto G สิบ จะมาพร้อมกันถึง สี่ ตัวด้วยกัน ฮาร์ดแวร์จะเหมือนกันครับ ต่างกันแค่เซ็นเซอร์หลัก ก็คือตัว Moto จี สามสิบ รุ่นพี่จะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ขนาดพิกเซลอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ไมครอน แล้วก็จะมีเทคโนโลยี Quad Pixel ด้วย Binning สำหรับการรวมพิกเซล ขณะที่ Moto จี สิบ รุ่นน้องจะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ที่เหลือก็จะเหมือนกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Ultra Wide กล้องตัวที่ สอง ตัวที่ สาม นะครับ วัดระยะลึกตื้น แล้วก็มาโครเหมือนกัน และอีกหนึ่งสิ่งที่เหมือนกันของทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นพลาสติกเหมือนกันครับ แต่จะมีผิวสัมผัสต่างกันเล็กน้อย โดยเจ้าตัว Moto จี สามสิบ จะเป็นผิวเรียบ ส่วน Moto จี สิบ จะเป็นผิวที่ดูมีคลื่นนะครับ เป็นรูปคลื่น นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมาพร้อมกับปุ่มแยกที่เรียกใช้ Google Assistant ที่อยู่ด้านข้างของตัวเครื่องเหมือนกัน แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านหลังด้วย แถมยังผ่านมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี ห้าสอง ด้วยนะครับ สเปคของตัว Moto จี สามสิบ ตัวนี้หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เพิ่มเมมได้ ห้าหนึ่งสอง กิก กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์ ยู เอส บี Type C รูฟัง สามจุดหนึ่ง เอ็น เอฟ ซี ครับ สีวางจำหน่ายมี สอง สีก็คือสี Pastel Sky แล้วก็ Phantom Black ต่อมา Moto จี สิบ น้องเล็กหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus ครับ Snapdragon สี่หกศูนย์ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ เพิ่มเมม ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านครับ แบต ห้าพัน ชาร์จเร็ว สิบ วัตต์ รูหูฟัง สามจุดห้า มิล ยู เอส บี Type C เอ็น เอฟ ซี สีที่วางจำหน่ายคือ Iridescent Purple นะครับ แล้วก็ Aurora Grey ราคาและวางจำหน่ายของตัว Moto จี สิบ รุ่นน้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยูโร หรือประมาณ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ในขณะที่ จี สามสิบ รุ่นพี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยูโร หรือประมาณ หกพันห้าร้อย บาท ทั้งสองรุ่นได้วางจำหน่ายที่โซนยุโรปนะครับ ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ อย่างไรก็ตามในส่วนของบ้านเราเนี่ยก็คงต้องรอรุ้นนะครับว่าทาง Motorola เนี่ยจะเอาเข้ามาขายเมื่อไหร่ เพราะไม่นานมานี้นะครับ Moto จี สามสิบ ได้ผ่านการรับรองจากกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยด้วย ซึ่งราคาเนี่ยคาดว่าจะถูกกว่าในโซนยุโรปพอสมควรเลยเหมือนกัน และถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่ราคายังไงไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและกันที่เราต่อไปนะ ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย